ฐาปกรณ์ กุลเจริญ ร่วมกับกอล์ฟ คูล ซัพพอร์ตเตอร์ สปอร์ต จัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลรายการ คูล ซัพพอร์ตเตอร์ สมุทรปราการ ฟุตซอล ยู สิบเจ็ด ครั้งที่สอง ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารสำนักงานสภาวัฒนธรรมตำบล เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายฐาปกรณ์ กุลเจริญ อดีตสสสมุทรปราการเขต หก พร้อมด้วยกอล์ฟ คูล ซัพพอร์ตเตอร์ สปอร์ต และผู้ให้การสนับสนุนหลัก ร่วมกันแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอล คูล ซัพพอร์ตเตอร์ สปอร์ต สมุทรปราการ ฟุตซอลลีก ยู สิบเจ็ด ครั้งที่สอง ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ โดยคุณสมบัติของนักกีฬาต้องเป็นนักกีฬาที่มีใบรับรองการเป็นนักศึกษาจากสถานศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเท่านั้นนะคะ โดยมีทีมโรงเรียนในเขตจังหวัดสมุทรปราการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก ทีมค่ะ โดยจะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ สำหรับสนามแข่งขันจะเป็นสนามของโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน โดยกติกาการแข่งขันและการตัดสิน ใช้กติกาการแข่งขันตามฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนด แข่งแบบพบกันหมดครึ่งละ ยี่สิบ นาที ขอเวลานอกได้หนึ่งครั้งตามกติกาสากล กฎกติกาในการนับคะแนนกรณีคะแนนเท่ากันนะคะ นับจาก หนึ่ง head to head หาทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ เข้ารอบรองและรอบชิงชนะเลิศ จากนั้นนะคะเป็นการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน โดยมีคณะครูผู้ฝึกสอนจากโรงเรียนต่างๆทั้ง สิบหก ทีมเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ขอขอบคุณนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับคูลซัพพอร์เตอร์สมุทรปราการลีกรุ่น สิบเจ็ด ปีนะครับก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับที่ให้เด็กๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับได้พัฒนาและก็ต่อยอดในด้านของกีฬาฟุตซอลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับที่เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับได้แสดงออกในด้านกีฬาฟุตซอลนะครับแล้วก็ เชื่อว่ารายการนี้จะเป็นรายการหนึ่งที่ต่อยอดนะครับไปสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นได้ครับครับสำหรับเตรียมน้อมสมุทรปราการนะครับปีนี้จับฉลากแมตช์แรกนะครับก็พบกับแชมป์เก่าปทุมคาสมุทรปราการนะครับ ก็ ฝากปทุมคาสมุทรปราการครับเบาๆให้หน่อยนะครับในบ้านเตรียมน้อมนะครับเตรียมหมวกกันน็อกมาด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ณัฐกิจปิ่นเพชรครับหรือคุณครูนัทครับจากโรงเรียนบางพลีราชบำรุงครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีสมุทรปราการครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนักเรียนนักกีฬาทุกคนได้มีโอกาสแสดงออกทางการกีฬาการแข่งขันครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกๆโรงเรียนนั้นมีการฝึกซ้อมพัฒนาทีมอย่างเต็มที่ครับหวังว่าเราจะได้พบกันในการแข่งขันฟุตซอล ยู สิบเจ็ด ปีสมุทรปราการครับก็นัดแรกครับฝากขอแรงใจแรงเชียร์นะครับบางพลีราชบำรุงพบกับสวนกุหลาบสมุทรปราการครับขอบคุณ